สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกกับโลก Lorenzo Podcast ใน อี พี นี้ครับเราจะมาเล่าเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นในโซเชียลช่วงปีใหม่ของทุกๆปีเลยครับ นั่นก็คือทฤษฎีการกินองุ่นใต้โต๊ะ สิบสอง ลูก ถามว่าทฤษฎีนี้มันคืออะไร ทำไปทำไม แล้วถ้าเรามาพูดกันในแบบโลกสวยน้อยลงเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยมันสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันแบบครบๆเลยครับ ถ้าเราจะเล่าถึงทฤษฎีการกินองุ่น สิบสอง ลูกนี้นะครับ ให้สนุกแล้วก็เห็นภาพชัดมากขึ้น เราต้องพาทุกคนย้อนไปที่ประเทศสเปนก่อนเลยครับ เพราะว่าที่นี่คือแหล่งกำเนิดของธรรมเนียมนี้แบบดั้งเดิมสุดๆ ธรรมเนียมนี้ครับเกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า หรือประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แต่ทำไมต้องเป็นตอนนั้น ต้องบอกว่ามีที่มาจากหลายกระแสเลยครับ ในปีหนึ่งมีการบันทึกไว้ว่า องุ่นในแคว้นอลิกันเต้ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแคว้นที่อยู่ในประเทศสเปนนะครับ ซึ่งก็เป็นแหล่งผลิตองุ่นแหล่งใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของสเปนด้วย ผลผลิตในช่วงนั้นครับ ออกมามากผิดปกติแบบล้นตลาดจนขายไม่ทันเลยครับ ชาวสวนก็เลยต้องคิดกิจกรรมมาโปรโมทเพื่อขายองุ่นให้ได้ สุดท้ายก็เกิดแคมเปญนี้ขึ้นมาครับ เป็นแคมเปญแบบบ้านๆ แต่มันกลับได้ผลที่ดีมากกว่าที่คิด ก็คือการชวนให้คนกินองุ่นตอนเขาดาวน์ปีใหม่ครับ แล้วก็บอกว่ากินแล้วเนี่ยจะโชคดีตลอดทั้งปี ซึ่งก็คล้ายกับเทรนด์ TikTok ปัจจุบันแหละครับ ที่ทำแบบเล่นๆ แต่ดันกลายเป็นไวรัลระดับประเทศได้ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าความเชื่อใหญ่โตขนาดนี้จะเกิดจากการที่องุ่นล้นสต็อกเฉยๆ ทีนี้มาอีกหนึ่งทฤษฎีครับ ที่ว่ากันว่าในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในกรุงมาดริดครับ ชนชั้นสูงเนี่ยมีธรรมเนียมกินองุ่นพร้อมกับดื่มแชมเปญในคืนวันปีใหม่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าสมัยก่อนองุ่นคือผลไม้ที่ราคาแพงมากๆ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆในฤดูหนาวด้วยครับ ภาพแบบนั้นก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ดูหรูหรา ดูมีระดับ แต่ประชาชนทั่วไปอยากลองทำตามบ้าง ก็เลยเริ่มกินองุ่นตอนปีใหม่เช่นกัน พอทำมาหลายปีหลายปีเข้าครับ ก็กลายเป็นธรรมเนียมระดับชาติ เหมือนเวลาที่เราเห็นเซเลบทำอะไร คนก็อยากทำตามนั่นแหละครับ และสุดท้ายมันก็ฝังลงไปในวัฒนธรรมของสเปนแบบถาวร มีอีกหนึ่งความเชื่อครับ ความเชื่อเรื่องเลข สิบสอง ในยุโรปโบราณ ชาวยุโรปโบราณครับ มักจะเชื่อกันว่าเลข สิบสอง เนี่ยจะเกี่ยวกับ สิบสอง เดือน สิบสอง นักกษัตริย์ หรือว่า สิบสอง เทพบนเขาโอลิมปัส หรือว่า สิบสอง ศิษย์ของพระเยซู ซึ่งก็ว่ากันว่าเลข สิบสอง เปรียบเสมือนเลขแห่งความสมบูรณ์แบบนั่นเอง ดังนั้นการกินองุ่น สิบสอง ลูกนะครับ ก็จะครอบคลุมโชคทั้ง สิบสอง เดือนเลย แล้วก็กลายเป็นเรื่องของความเชื่อที่สื่อถึงปีที่ลงตัวด้วย ต่อมาครับ เมื่อสเปนไปลาตินอเมริกา ธรรมเนียมนี้ก็ติดไปด้วย กลายเป็นพิธีประจำปีใหม่ในเม็กซิโก โคลอมเบีย อาร์เจนตินา ชิลี เปรู คิวบา และอีกหลายประเทศมากครับในลาตินอเมริกา แต่ที่น่าสนใจก็คือในแต่ละประเทศครับ ก็จะมีการใส่สีสันที่เฉพาะตัวลงไป เช่น เม็กซิโกก็จะนิยมขอพรเรื่องความรัก ส่วนโคลอมเบียเองก็จะชอบใส่ความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง หรือว่าบางประเทศครับก็จะเอากระเป๋าเดินทางเนี่ยมาวิ่งรอบบ้านด้วย เพราะว่าเชื่อว่าจะได้ไปเที่ยวเยอะๆ ธรรมเนียมนี้มันเลยผสมผสานกันจนสนุกมากขึ้น แล้วก็เกิดการแพร่กระจายไปทั่วโซเชียลโลกครับ แล้วทีนี้ถามว่าทำไมมันเข้ามาในไทยได้ ก็ต้องตอบว่าเพราะโซเชียลนี่แหละครับ อย่าง TikTok หรือว่า X เองเนี่ยก็ทำให้การกินองุ่น สิบสอง ลูก กลายเป็นมุกในช่วงปีใหม่ โดยเฉพาะในหมู่ของวัยรุ่นครับ ที่จะชอบโฟกัสเรื่องความรัก เรื่องของคนคุย หรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์ในปีหน้า ก็เลยมีการปรับเป็นเวอร์ชั่นกินองุ่นใต้โต๊ะเพื่อเรียกคู่นั่นเอง แล้วถ้าใครสงสัยนะครับว่ากินองุ่น สิบสอง ลูกคือกินยังไง กินทีเดียวเลยไหม หรือว่าแบ่งกินยังไง ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ก็คือในช่วงของปีใหม่ใช่ไหมครับ จะมีการเคาน์ดาวน์เนาะ แล้วก็จะมีการนับถอยหลัง องุ่น สิบสอง ลูกครับ ก็จะเอาไว้กินในช่วงนับถอยหลัง สิบสอง วินาทีสุดท้าย เข้าสู่วันที่หนึ่งของเดือนมกราคมนั่นเองครับ ก็ระฆังจะลั่นครับ สิบสอง ครั้ง ระฆังลั่นครั้งที่หนึ่ง เราก็กินลูกแรกเข้าไป ครั้งที่สอง ก็กินลูกที่สอง แล้วก็กินไปเรื่อยๆ จนครบ สิบสอง ลูกนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือต้องรีบกินให้ทันตามจังหวะของการเคาะระฆังนั่นเองครับ จากเดิมครับเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ก็กลับกลายมาเป็นความเชื่อเกี่ยวกับสายมูเรื่องความรัก ก็เรียกได้ว่าจากสเปนไปละติน จากละตินเข้าสู่โลกออนไลน์ และก็จากโลกออนไลน์มาสู่ประเทศไทยของเรานั่นเองครับ แล้วทำไมต้องใต้โต๊ะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่มาแรงในไทยช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมีคนเอาความเชื่อของการเรียกคู่ หรือว่าการเสริมความรักมาเชื่อมกับพิธีนี้ ว่ากันว่าโต๊ะครับคือสิ่งที่สื่อถึงเสถียรภาพ ความมั่นคง แล้วก็ถือว่าเป็นฐานรองของชีวิต และการหลบไปกินใต้โต๊ะนั้นก็จะเชื่อในเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยดึงดูดพลังงานรักจากสิ่งที่ยังมองไม่เห็นได้นั่นเอง ฟังดูอาจจะดูหลอนๆนิดๆครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็คือความเชื่อแบบน่ารักน่ารักแหละครับ ของวัยรุ่นที่อยากมีแฟนนั่นเอง ทำแล้วเชื่อว่าได้อะไร ตามความเชื่อแบบละตินและเวอร์ชั่นไทยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เลยเราก็จะเชื่อเรื่องของการเสริมโชคทั้งปี หรือว่าทำให้มีความรักดีๆเข้ามา เรื่องของเงินทองที่จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หรือว่าเป็นปีใหม่ที่ราบรื่นนะครับ สามารถช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีของปีเก่าออกไปได้ แล้วก็เป็นการที่เราทุกคนเนี่ยจะสามารถเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสัญลักษณ์ที่ดีได้นั่นเอง หลายๆคนก็ทำเพื่อความสบายใจและความสนุกครับ เพราะคืนปีใหม่ มนุษย์เราทุกคนก็อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว แล้วถ้ามองแบบความเป็นจริงครับ ได้อะไรจริงๆ จากการทำสิ่งสิ่งนี้นะ อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ได้กำลังใจ แม้ว่าจะเป็นพิธีที่อาจจะดูพิสดารนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเพื่อเริ่มต้นปี มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าปีนี้อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ แล้วก็แน่นอนครับ ถือว่าได้ตั้งเป้าหมาย หลายคนอาจจะใช้ สิบสอง ลูกแทน สิบสอง ความตั้งใจ อย่างเช่น เดือนนี้อยากเก็บเงิน เดือนหน้าอยากออกกำลังกาย หรือว่าอีกกี่เดือนกี่เดือนอยากทำอะไร นั่นเองครับ และแน่นอนได้ช่วงเวลาสนุกกับเพื่อนและครอบครัวครับ กิจกรรมพวกนี้ครับก็กลายเป็นมีมขำๆครับที่มาทำให้หัวเราะ แล้วก็ทำให้ปีใหม่นั้นอบอุ่นขึ้นได้ แต่ไม่ได้มนต์วิเศษแน่นอนครับ ไม่มีการกินองุ่นแล้วได้แฟนวิ่งมาตรงหน้า หรือว่ากินใต้โต๊ะแล้วงานดีเงินดีขึ้นทันทีครับ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำของตัวเราเองด้วย องุ่นก็เป็นแค่สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ แล้วถ้าถามว่าแล้วควรทำหรือเปล่า ถ้าทุกคนอยากทำเพื่อความสนุก หรือว่าตั้งใจสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ก็ทำไปเลยครับ มันไม่มีอะไรเสียหาย มันเป็นแค่พิธีเล็กๆเท่านั้นเองครับ ที่มาช่วยเพิ่มสีสันในคืนวันปีใหม่ได้ดีมากๆ แต่ถ้าจะหวังพลังงานเหนือธรรมชาติแบบฝันหวานเกินไป อันนี้ก็อาจจะต้องคุยกันใหม่อีกทีนะครับ สุดท้ายปีหน้าของเราจะดีหรือไม่ดี มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับองุ่นหรอกครับ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้น วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเรา แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ และสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกๆคนนะครับ ใครที่ตั้งใจหรือว่าอยากลองกินองุ่น สิบสอง ลูกก็ ลองได้เลยครับ ลองแล้วเป็นยังไง ติดคอหรือเปล่า ไว้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สวัสดีครับ